ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าจั่งใดน้อ
บ่าวนัดครับผม
บ่าวนัดคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้เปิดจักตัวเนาะครับ ราคางัว
เปิดสองตัวครับ
สองตัว
ตัวแม่ครับผม
โอ้ ตัวผู้กับตัวแม่เนาะ
ครับผม
เฮาอยู่บ้านใดก่อครับ
บ้านเหล่างงครับ
บ้านเหล่างง
ตำบลบอระบือ
ตำบลบอระบือ
อำเภอบอระบือ
อำเภอบอระบือ
จังหวัดมหาสารคามครับ
มหาสารคาม เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรไว้แน่
เบอร์โทร 061
061
063
063
6097
6097
ครับผม
โอ้ มาเบิ่งบัดนี้พี่น้องครับ ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขาเลยนะครับเนาะ
บ่ได้เฮ็ดครับ บ่ได้เฮ็ด
มันฮู้ดีบ่ครับนี่ฮะ
ฮู้อยู่เด้อครับ
แต่ว่าเราเบิ่งงัวมันสิส่งจากขี้เล่นเนาะ
ครับ งัวขี้เล่นอยากหยอกครับ
เปิดหลายปานใดแล้วครับนี่ตัวจังซี่
เปิดไว้ 69 ครับ
69,000 เนาะ
ครับ เอาผม
บาดนี้พี่น้องครับ ผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่เด้อ หาพ่อคุมฝูงนะครับ นี่ล่ะตัวหนึ่งผมว่าเป็นตาได้อยู่ เพราะว่างัวตัวนี้จักปีแล้วครับ
ตัวนี้ 2 ปีแน่ๆ หนึ่งเด้อครับ
2 ปีน้อยๆ ติ 2 ปีน้อยๆ มันเป็นสายใดนี่ครับ
สายพ่อมันเป็นบักซีวายครับผม
โอ้ ซีวาย แต่ว่าเรื่องคอเรื่องหยังนี่หลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นเรื่องคอนี่ตั้งคอหลาย แล้วก็
ครับ
เอกลักษณ์สำคัญคือมีด่างนิดหน่อยพี่น้องครับ อยู่เอิกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องครับ ซ้ำขนาดนี้ก็ซ้ำประมาณฝ่ามือเนาะ
ครับผม
ความด่างประมาณฝ่ามือ แต่ว่าแข้งขานี่พี่น้องครับ โอ้ คุณ เบิ่งข้อแข้งข้อขาดีส่ำเด้ หางยาวครับ ถึงก้อยเลยครับนี่ นี่เบิ่งครับ อันตัวนี้นี่เสื่องเป็นไป
เสื่องเป็นแล้วครับ เสื่องเป็นแล้ว
ขึ้นโคมเป็นแล้วติ
ครับผม
ได้เสื่องไปนี่ ได้เสื่องนี่ ได้เสื่อง
เสื่องคอกนี่แหละครับ สองตัวนี่แหละ
โอ้
อยู่ขอเรากันนี่แหละ
โอ้ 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 เสื่องไว้แล้วติ
ครับผม
เบิ่งถ่ายยางก่อน โอ้ เล็บดีเนาะงัวตัวนี้เนาะ
ดีครับ ดีทุกแนว
ข้อแข้งข้อขาดีเลยพี่น้องเด้อ นี่
ครับผม
ข้อแข้งข้อขาดี โบดเต็มๆ เลย ไข่นี่บ่แม่นว่าดำ ดำ ดำปลายเด้พี่น้อง
ดำปื้อเลย
ตัวนี้ดำปื้อเลยครับ ไข่นี่ ไข่เพียงดีซ้ำนั่น
หางกะลำ
นี่พี่น้องครับ ไข่เพียงดีซ้ำ ไข่ดำเลยครับ โอ้ เปรียวดีนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
เปรียวดีหนอกไง โอ้ หนาคือพอตัวละ
ครับ
โอ้ ยกถ้าขึ้นท่านี่โก้ปานหัน
ยกขึ้นอีก ยกขึ้นสูง
โอ้ คัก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  โอ้ท่านี้ไม่งามมากถึงโอ้สิได้ใส่ท่านี้แหละขึ้นหน้าปกด้วยนี่เด้อ <laughs> โอ้งาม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 สีนี่ดีดีเนาะสีเนาะ
ดีดีครับผม
มองอื่นบ่มีเปรี้ยวบ่มีด่างนี่เนาะ
มีแต่หม่องเดียวแหละครับมีหม่อง
มีแต่หน้าเอิกเนาะ
เล็กนั่นแหละครับ
โอ้ ขวนอยู่เป็นใดขวนหัวมันเป็นใด
ผมก็นี่แหละ
คุณเด้ โอ้ นี่พี่น้องขวนดีครับอยู่กลางเลย
ครับผม
กลางเลยอยู่กลางระหว่างเขาเลย เอาเบื้องทางนี้นำเกินแต่ว่าสิย้อนเสียงยังน้อยบ่เป็นหยัง
แข็งอะไรนะ
แต่ว่าสีดิโอ้ยเอาเนี่ย
ปลายัง
ย่าง ย่างออกมาทางนี้บัดนี้ย่างออกมาทางนี้ ย่างมาทางนี้ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำคักๆทายยางทายหยัง งัวสิเอาไปคุ้มฝูงเอาไปเป็นพองัวมันต้อง ชัดๆโอ้แข้งขาใหญ่ดี โอ้แข้งขาดีตัวนี้
ครับ
โบดกับใส่ถุงเท้าข้างหน้าเต็มมับเลย
ครับผม
เล็บดี ยาวลำตัวยาวสูงประมาณ150บวกเนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับ
ครับบ่ถึง155พี่น้องแต่ว่างัวเขาตั้ง2 ปี
แต่ว่ามีบวกอยู่นะครับเนาะ
55สูง150บวกแท้แน่นอนครับ แต่ความสูงตัวนี้เทว่าสุดงัวนี่สิคักอยู่ เอาเทว่าฮอดปี3เนาะ
ยืนดี ยืนดียืนดี
เทว่าฮอดปี3ที่ใหญ่คักอยู่นี่ โอ้ได้การได้การได้การซึ่งเป็นแล้วพี่น้องครับ พูดนะไข่ดำ
ผู้ ใดที่พลาดตัวบังหันเนาะครับเนาะ
ผู้ใดสิบ้าวนัดว่าผู้ใดสิผ่าตัวหัน
ตัวนี้เด็ดกว่าครับตัวนี้เด็ดกว่า
ตัวหันนั่น ตัวว่างหันที่ไอ้ลงไปให้นั่นไป จักมือเพิ่นมาเอา
บ่พอมือครับ
บ่พอมือ <laughs> แม่นบ่
แต่ตี 4ครับ ลงน้ำมือแรงตี 4มันโทรมาปิดเลยโอนเงินแต่ตี
โอ
4เลยครั้บ
เอามื้อนี้ลงยำแรงให้เขาแล้วโอ้
ครับผม
ตัวนี้นี่ ไอ้หนังดีก็ตัวหันเนาะ
ครับ
หนังดีก็ตัวหันแล้วก็สดกว่าเนาะ
สีก็ดีครับผม
สีก็ดี เนี่ย โอ้ดากสั้นเกิงเดืองเลยพี่น้องครับ
ครับ
เปรียวดีซ้ำ หนังหลายก็ตัวหัน
ครับ
เปิดไว้69,000
ครับผมต่อรองไหนที่เราครับ
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับผม
เอาประกันหมดตัวแนวตำนี้นั่น
กันทุกแนวครับ
ประกันตัวแนวเด้อพี่น้องเด้อตำนี้
ครับผม
เบิ่งเดี๋ยวเป็นพองัวอยู่นี่แหละครับไทยบ้านเพิ่นเอามาเสื่องแน่อยู่เนาะ
ครับผม
หน้ารอพี่น้องหน้ารอ หน้ารอเลยล่ะตัวนี้หน้ารอเลยหน้าโหนกดีพร้อม
ครับ
นี่ ลำชิงเงาพี่น้อง เอาไปเบิ่งตัวแม่บัดนี้ตัวต่อไปบัดนี้เฮา
ครับ
เอาบาดนี้มาเบิ่งอีกตัวหนึงบาดนี้เฮา
ครับผม
แม่นี่ เปิดไลฟ์ไปไหนล่ะแม่นี่
นี่เปิดได้67ครับ
67,000
ครับผม
67,000นี่มันท้องไปหึ
ท้องได้3 เดือนกว่าแน่นี่ได้ครับ
โอ้3 เดือนกว่าติ
แต่ว่า ยังบ่ทันตรวจท้องครับ
บ่ตรวจท้อง
ครับผม
คันหาผู้อยากได้ให้เพิ่นตรวจเอาตรวจให้เพิ่นได้บ่
ตรวจก็มันก็สิบ่อีกราคาหนึ่งบ่ครับ
ที่เอา
ตรวจแล้ว
จังคุย
ครับค่อยคุยกันครับผมโทรมาคุยกันได้อยู่
กันได้เนาะ ค่อยคุยกัน ได้รู้ตัวละหน่อยเนาะ
ได้3ในท้องนี่แหละครับ
ตัวที่3ในท้องเนาะครับเนาะโอ้ตัวงวดตัวนี้ สูงอยู่ประมาณ140 43เนาะ
ครับประมาณนี้นะครับ3มา 45ไปนี่แหละ
143 ครับ เขาตีต่ำๆไว้
ครับ
เพื่อนี่สูงประมาณ143นี่แหละพี่น้องครับ43ถึง45หัวเชิงดีดีเนาะครับเนาะ
เชื่องครับเชื่อง
โอ้น้ำไตหลายน้ำไตหลายหัวตัวนี้น้ำไตหลายลึงคอหลาย น้ำไตเอ้าหัวจะแยกลูกออกไปถึงเหรอ
แม่นครับแยกลูกออก
โอ้พอนมมันเบิ่งนมมันย่านๆตัวไอ้ ห้อยดูดอยู่แม่สันดอก
ครับ
สังเกตเบิ่งหางโอ้หางยาวตัวเนาะ
ทางลามนี้
ลืมเบิ่งหางลำถึงก้อยปัดคือกันแล้วนี่ก็ได้พุ่นน่ะแปะดินเลย
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
67,000ครับผม
67,000ตีราคานี่
ครับผม
ก็คุยได้เนาะ
คุยได้อยู่ครับคุยได้อยู่
ราคานี่รวมส่งไปเหรอ
รถส่งให้อยู่ครับ
โอ้ส่งให้อยู่ติ เบิ่งขางนี่ก่อน เบิ่งหันเบิ่งขางเดียว บ่มีด่างหม่องไหนหรอกเนาะตัวนี้เนาะ
นี่ก็มีอยู่หน้าตาน้อยเดียวครับ
เออนี่มีอยู่หน้าขาประมาณ นี่ครับ
เป็นสัน
วงหน่อยๆเนี่ยหน้าขาอยู่ทุกขาได้อพี่น้องเด้อ โบดดี โบดเต็มเครื่อง เล็บดีตัวนี้ เล็บกับว่าเจิงว่าบานเล็บดีเนี่ยสังเกตเบื้องหัวนมเอาพี่น้องครับ งัวแยกลูกออก ก็ผสมแล้วเฮ้าผสมตัวไหนแบบก่อนเหรอ
ผมKF31ครับผม
KF31 มีใบมีหลอดป่ะครับ
มีใบมีหลอดครับ
อ๋อมีใบมีหลอดให้เนาะ
ครับผม
แต่ผู้ใดอยากตรวจอยากหยังกับเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เอาไปเลยไปหากินเลยเบื้องละเอียดแล้วล่ะแล้วเบื้อง แต่ว่าเบื้องกินเบื้องหยังมันก็หดดีดิเนาะ
แม่นครับผม
มันก็หดดีอยู่ ธรรมดาอยู่ เอาเบิ่งกันคร่าวๆพี่น้องครับผู้ใดสนจิตสนใจตัวใดก็ยังโทรมาสอบถามเอานะครับ มักตัวเทิกก็ ถามตัวเทิกมักตัวแม่กันนี่ ตัวนี้ผมว่า ก็เอาไปรุ่นเบิ้งพี่น้องครับลองไปรุ่นเบิ้งขันว่านี่ครับมันก็ขันงัวทองมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
งามงามพี่น้องงาม เอาสำหรับคลิปนี้พอไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ